สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ คู่วัตฟอร์ดนะครับ พบกับ เวสต์แฮมนะครับยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้นะครับเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงอีกแล้วนะครับอ่า และวันนี้นะครับเซียนเหลาก็จะมาจากทีเด็ดบอลนะครับของคู่นี้กันด้วยนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับวัตฟอร์ดนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้หนักนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดนะครับเก็บชัยไม่ได้เพียงแค่ สองเกมเท่านั้นนะครับและแพ้ไปถึงแปดเกมด้วยกันนะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผลงานภาพรวมนะครับ ในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูแผ่วลงไปจาก ในช่วงก่อนหน้านี้อยู่เยอะเลยเหมือนกันนะครับเพราะเกมในลีกนะครับเจ็ดเกมหลังสุด พวกเขานะครับเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่านะครับเกมนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับ งานที่ถือว่าไม่ได้ดูง่าย เอ้ยขออภัยครับ ถือว่ามาพบกับงานที่ไม่ได้ดูยาก <coughs> เท่าไหร่นักนะครับเพราะเกมนี้พวกเขาจะได้บุกมานะครับเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับที่ถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของ ฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงที่ผ่านมาของสองทีมนี้กันดูนั้นนะครับ มองว่าเป็นทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็พอจะดูยังมีทรงและดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับที่แพ้ไปถึงแปดเกมจากสิบเกมหลังสุดในในลีกนะครับ อยู่พอสมควรทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจะบุกมาและลุ้นสามแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับเกมนี้นะครับเห็นควรเลือกเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ขอฝากเลือกเชียร์ด้วยนะครับขุนค้อนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับผลงานจะดูแผ่วลงไปจาก ช่วงก่อนหน้านี้อยู่เยอะก็ตามทีแต่ถ้าเทียบกันดู ทางด้านเจ้าทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ อาการแย่กว่าเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดพวกเขา แพ้ไปถึงแปดเกมนะครับ นั้น มองว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองพวกเขา ยังดูมีทรงกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับอยู่พอสมควร เกมนี้เชื่อว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจะบุกมาลุ้นเก็บสามแต้มได้นะครับ อ่าก็ขอฝากเชียร์ด้วยนะครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเซียนเหลาขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ